สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ วันนี้มีข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตลาดกระทิงนะฮะของ Bitcoin นะครับ มาฝากคุณผู้ชมครับผม ก่อนอื่นขอบคุณแหล่งข่าวของเราครับกับ สยามบล็อกเชน ดอท คอม ครับ ข่าวที่น่าสนใจมากๆครับ ข่าวแรกครับ สองตัวชี้วัดส่งสัญญาณ Bitcoin อยู่ในช่วงขาขึ้นที่มั่นคงครับ ไม่มีภาวะฟองสบู่ปรากฏนะฮะ ก็กระทิงเริ่มตื่นนะฮะ ตัวชี้วัดยอดนิยมบ่งชี้ว่า Bitcoin ครับไม่น่าจะถูกประเมินค่าสูงเกินจริงในระดับปัจจุบันนะครับ แล้วก็การเคลื่อนไหวของราคา มีความเสถียรโดยไม่มีความผิดปกติ หรือการเปลี่ยนแปลงของราคาอย่างรวดเร็วครับ แม้ว่าราคาของ Bitcoin ครับยังไม่สามารถพุ่งกลับขึ้นไปถึงจุดระดับสูงสุดในเดือนมีนาคมได้ แต่ว่านักวิเคราะห์คนหนึ่งก็กล่าวว่า ตลาดขาขึ้นครับยังคงแข็งแกร่งและก็มั่นคงมีเสถียรภาพนะครับ โดยไม่มีสัญญาณบ่งบอกถึงการปรับฐานครั้งใหญ่ โดยอาศัยตัวชี้วัดสำคัญสองตัวครับ ตามรายงานเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมครับ Axel Adler ครับ นักวิเคราะห์จาก CryptoQuant ครับ ได้ตรวจสอบ ตัวชี้วัดสำคัญ สอง ตัวครับ ได้แก่ Bubble เปรียบเทียบกับ Crush Market Structure ครับ แล้วก็ เอ็ม วี แอล วี C Score นะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้นะครับว่าการเคลื่อนไหวของ ราคา Bitcoin ในปัจจุบันครับกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ดี Axel เขาก็กล่าวเสริมเขาว่าเราจะเห็นได้ว่าวงวงจรขาขึ้นในปัจจุบันครับกำลังพัฒนาค่อนข้างมั่นคงโดยไม่มีความผิดปกติหรือการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว Axel เน้นย้ำครับว่าคะแนนตัวชี้วัดของ Bubble แล้วก็ Crush Market Structure ครับลดลงเหลือ หนึ่งจุดศูนย์สอง ซึ่งถือว่าเป็นระดับพื้นฐานครับ ซึ่งก็บ่งชี้ว่า Bitcoin ไม่ได้อยู่ในสภาวะฟองสบู่ในปัจจุบัน ฟองสบู่เนี่ยจะเกิดขึ้นในตลาดคริปโตครับเมื่อมูลค่าตลาดของ Bitcoin เติบโตเร็วกว่ามูลค่าที่เกิดขึ้นจริงเมื่อราคา Bitcoin สามารถพุ่งขึ้นทำลายสถิติสูงสุดที่ เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ครับ ตัวบ่งชี้กำลังส่งสัญญาณฟองสบู่โดยมีคะแนนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมาครับ ราคา Bitcoin ก็ลดลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ครับ ตามข้อมูลของ CoinMarketCap Bitcoin ครับยังคงดิ้นรนเพื่อรักษาระดับระดับสำคัญที่ หกหมื่น ดอลลาร์ครับ ซึ่งนักเทรดก็มองว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในช่วงเวลาที่ผ่านมา นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมราคา Bitcoin ก็ ซื้อขายในช่วง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยแกว่งตัวระหว่างราคาต่ำสุดที่ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์ แล้วก็ราคาสูงสุดที่ หกหมื่นเก้าพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ เขายังตั้งข้อสังเกตด้วยครับว่าเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะฮะ แบบ สามสิบ วันนะ หรือ ดี เอ็ม เอ นะ เอ็ม วี แอล วี ซี Score ของ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ซึ่งก็สูงกว่านะฮะค่าเฉลี่ยรายปีของ Bitcoin ที่ หนึ่งจุดหก เล็กน้อย ซึ่งบ่งชี้ว่ามีการประเมินค่าสูงเกินจริงเพียงเล็กน้อยครับ เมื่อค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ สามสิบ วันครับ M เอ่อ ดี เอ็ม เอ นะหรือ เอ็ม วี อาร์ วี C Score เนี่ยพุ่งสูงขึ้นอาจเป็นสัญญาณเตือนให้นักเทรดทราบว่าสินทรัพย์นั้นมีมูลค่าสูงเกินจริงครับ แล้วก็ราคาอาจจะปรับตัวลดลง ในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ตัวนี้เนี่ยนะฮะของ Bitcoin เนี่ยสูงกว่า ห้า นะฮะสูงกว่า ห้า เลยนะฮะก่อนที่ราคา Bitcoin จะพุ่งขึ้นไปสูงถึง หกหมื่นเจ็ดร้อยหนึ่ง ดอลลาร์เพียง สาม เดือนต่อมา ราคา Bitcoin ก็ลดลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ สามหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ในเดือนกรกฎาคมนะครับ ทั้ง Bubble แล้วก็ Crush นะฮะแล้วก็ เอ็ม วี อาร์ วี C Score เนี่ยเป็นตัวชี้วัดที่ใช้ในการประเมินว่าราคา Bitcoin จะถูกประเมินค่าสูงเกินจริงไปหรือไม่ Excel ครับกล่าวเสริมว่า ตราบใดที่ตัวชี้วัดไม่ถึงระดับที่สูงจนอาจส่งสัญญาณถึงความเสี่ยงในการปรับฐานที่สำคัญ ตลาดสามารถถือว่าเป็นขาขึ้นได้ ก็ตอนนี้ฮะราคา Bitcoin ก็ยังคงมีขึ้นไป หกหมื่น แล้วก็ลงมา ห้าหมื่นเก้าพัน นะฮะโดยประมาณนะฮะก็อ้างอิงจาก CoinMarketCap นะครับ อันนี้เป็นแค่การวิเคราะห์นะ เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณ แต่ว่าสำหรับคนที่เป็น holder นะ Bitcoiner ระยะยาวถือระยะยาวเนี่ย ไม่ต้องไปแคร์เท่าไหร่ ยิ่งถูกยิ่งดี ลงมาเถอะ อยากซื้อนะฮะ ข่าวต่อมาครับ BlackRock ครับ ตามรอย Satoshi ครับ แล้วก็ Binance ก้าวขึ้นเป็นผู้ถือ Bitcoin รายใหญ่เป็นอันดับ สาม ของโลกครับ อันนี้ติดตามให้ดี ข่าวนี้เรามีการ เอ่อ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แล้วก็บอกว่าแต่ละสถาบันเนี่ยเขาถือ Bitcoin เยอะแค่ไหน อันนี้น่าสนใจมาก BlackRock ครับกำลังเพิ่มการถือครอง Bitcoin อย่างรวดเร็วครับ โดยปัจจุบันครับ Bitcoin นะมี Bitcoin อยู่เกือบ สามแสนห้าหมื่น BTC ครับ จึงทำให้ BlackRock เนี่ยกลายเป็นผู้ถือครอง Bitcoin รายใหญ่เป็นอันดับ สาม ของโลกครับ รองจาก Satoshi Nakamoto แล้วก็เว็บเทรด Binance อ้างอิงตามข้อมูลบนบล็อกเชนนะครับ การสะสม Bitcoin ครั้งใหญ่ของ BlackRock ครับเป็นส่วนหนึ่งในแผนของบริษัทที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในตลาด cryptocurrency ครับ โดยมีผลิตภัณฑ์กองทุน อี ที เอฟ ต่างๆ และก็ความสนใจที่เพิ่มขึ้นจากนักลงทุนสถาบันเป็นแรงขับเคลื่อน การเข้ามาของ BlackRock ครับในตลาด Bitcoin นั้นถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับสำหรับอุตสาหกรรมนี้เลย เนื่องจากว่าในอดีตครับ ซี อี โอ ของ BlackRock อย่าง Larry Fink ฮะเป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นในบิตใน Bitcoin แล้วก็ด่าเยอะด้วย โดยมองว่า Bitcoin เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยง แล้วก็อาจเป็นอันตรายได้ อย่างไรก็ตามครับท่าทีของเขานะฮะอย่าง Larry Fink เนี่ยก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ปัจจุบันครับ Larry Fink มองว่า Bitcoin เป็นสินทรัพย์ระหว่างประเทศ <laughs> เปลี่ยนใจง่ายเนาะนะฮะที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงทางการเงิน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงความคิดครั้งนี้ครับเป็นแรงกระตุ้นให้ BlackRock ครับเข้ามามีส่วนร่วมในตลาดคริปโตมากขึ้นครับ ผลิตภัณฑ์หลักของบริษัทก็คือกองทุน iShares Bitcoin Trust หรือว่า ไอ บี ไอ ที ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของกลยุทธ์นี้ครับ โดยกองทุน ไอ บี ไอ ที ครับที่เปิดตัวเมื่อต้นปีนี้ ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในหมู่นักลงทุนสถาบันที่มองหาช่องทางที่ปลอดภัยในการลงทุน Bitcoin ครับ ส่งผลทำให้ BlackRock ถือครอง Bitcoin เกือบ สามแสนห้าหมื่น BTC นะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นภาพมากขึ้นครับ ซาโตชิ นากาโมโตะครับผู้สร้าง Bitcoin เท่านั้นครับที่มีการคาดการณ์ว่าจะถือครอง Bitcoin จำนวน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน BTC แล้วก็เว็บเทรด Binance ซึ่งมีรายงานว่าถือ Bitcoin อยู่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น BTC ซึ่งมีมากกว่า BlackRock นะครับ อีริก บาชูนัสครับนักวิเคราะห์กองทุน อี ที เอฟ ของ Bloomberg ครับกล่าวว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่ากองทุน อี ที เอฟ ของสหรัฐเนี่ยกำลังจะแซงซาโตชินะสำหรับการถือครอง Bitcoin ในเดือนตุลาคมนะ BlackRock เพียงรายเดียวก็ถือครอง Bitcoin มากเป็นอันดับสามแล้วและมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นอันดับหนึ่งในช่วงปลายปีหน้าและน่าจะอยู่ในอันดับนี้เป็นเวลาไปอีกนานเลยนะ ก็เนี่ยฮะผมขึ้นรูปให้ดูนะฮะเขาบอกว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนะฮะ Grayscale เป็นผู้นำตลาดกองทุน Bitcoin อี ที เอฟ โดยถือครอง Bitcoin มากกว่า BlackRock แต่สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับโดย Grayscale กำลังเผชิญหน้ากับการถอนเงินของลูกค้าเนื่องจากว่าค่าธรรมเนียมที่สูงถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Grayscale ครับเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ การเข้ามาของ BlackRock ครับในตลาดคริปโตได้เปิดประตูให้ผู้เล่นทางการเงินแบบดั้งเดิมเข้าสู่ตลาดมากขึ้นการยื่นเอกสารครั้งล่าสุดแสดงให้เห็นว่าสถาบันการเงินขนาดใหญ่ครับเช่น Capula Management Goldman Sachs นะฮะ ดี อาร์ ดับเบิลยู Capital แล้วก็คณะกรรมการการลงทุนและการเกษียณอายุหลายแห่งได้เข้าซื้อหุ้นกองของกองทุน iShares Bitcoin Trust หรือว่า ไอ บี ไอ ที ของ BlackRock นะครับอ่ะดูกันหน่อยในในรูปนะครับ อันดับหนึ่งของโลกนะคือ Satoshi Nakamoto หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน ความตั้งใจของโดนัลด์ทรัมป์คือต้องได้หนึ่งล้านหรือ หนึ่งจุดห้า ล้าน นะฮะ สหรัฐอยากจะถือไว้แบบนั้นอันนี้คือความตั้งใจของโดนัลด์ทรัมป์ ของเคนเนดีจูเนียร์ก็เหมือนกันแต่คามาลาผมไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับเอาว่าอันดับหนึ่งคือซาโตชิอันดับสองคือ Binance ครับ Binance เขาถือไว้เยอะ นะครับอันดับสามนี่ BlackRock แล้วนะฮะแซงขึ้นมา ซะอย่างนั้น Grayscale ตกไปอันดับสี่นะฮะ สองแสนหกหมื่นสามพัน MicroStrategy ฮะนี่คือบริษัทที่บ้าคลั่งมากเรื่องของ Bitcoin แต่ยังมีแค่ สองแสนสองหมื่นหกพัน นะฮะ Bitfinex Exchange ครับ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน มาดูอเมริกาอเมริกา ยู เอส Government มี สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน เห็นไหมครับว่าบริษัทของ Michael Saylor เนี่ย <laughs> อย่าง MicroStrategy เนี่ยมีมากกว่ารัฐบาลสหรัฐอีกนะฮะมาดูรัฐบาลจีนฮะรัฐบาลที่ แบนคริปโตมาก่อนปัจจุบันรัฐบาลจีนมี หนึ่งแสนเก้าหมื่น BTC ฮะ ต่อมาคือ Fidelity อันดับเก้า Black เอ่อ Block One นะฮะอันดับสิบ สิบเอ็ดคือ Robinhood คุณผู้ชม นี่คือสถาบันการเงินและ รัฐบาลที่ใหญ่มากๆในโลกนี้เขาถือกันขนาดนี้ครับ แล้วรัฐบาลไทยล่ะอยู่ตรงไหน แล้วคนไทยล่ะอยู่ตรงไหน นี่คือสิ่งที่เราต้องถามตัวเองกันนะครับ คุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่คุณจงดูจากสิ่งที่ ข่าวเขานำเสนอออกมาดูจากสถานการณ์ของโลกตอนนี้ แล้วคุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดมันกำลังเกิดขึ้นอยู่มันไม่ใช่ว่าเป็นจินตนาการในอนาคตนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันและมันกำลังดำเนินอยู่ด้วย นะเป็น present simple <laughs> และเป็นเขาเรียก continuous tense ฉะนั้นอย่ามัวแต่อยู่กับคำติดกับคำว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องอนาคตมันเป็นอะไรที่เพ้อเจ้อมันจับต้องไม่ได้ อะไรคือการจับต้องไม่ได้ครับ อืมนี่แหละต้องถามตัวเองนะฮะ อะไรคือคำว่าจับต้องไม่ได้ แล้วทำแล้วนั่นแปลว่ารัฐบาลสหรัฐโง่ใช่ไหมฮะรัฐบาลจีนโง่ใช่ไหมฮะ Binance โง่ อ่ะซาโตชิไม่นับเพราะเขาเป็นคนสร้าง Blackrock โง่เหรอฮะ Grayscale โง่เหรอฮะ MicroStrategy โง่เหรอฮะ นี่คือสิ่งที่เราต้องคิดและวิเคราะห์แยกแยะนะฮะ ควยนะคิดวิเคราะห์แยกแยะนะฮะคิดให้ดีนะฮะก็ฝากไว้ นะ ถ้าไม่มีเลยอาจจะน้ำตาเช็ดหัวเข่าได้นะผมพูดอีกย้ำย้ำอีกครั้งนะพูดแล้วพูดอีกนะฮะ อ่ะเอาเป็นว่าไงก็ฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยนะครับเราจะบ้ากันให้สุดเรื่องของ Bitcoin ครับ เจอกันทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับที่สองช่องทางครับ หนึ่ง THAITOWN channel นะใน YouTube นะฮะคอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกเพราะทุกที่มีคนไทยนะครับ สอง Facebook Fanpage zacknowbody นะครับ สองช่องทางนี้คุณจะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กด Follow เอ่อจะ Join จะ Super Thanks กดดาวอะไรได้หมดเลยทำตามความพอใจของคุณนะครับและยังมีช่องทาง True Money Wallet ยังมีเอ่อ คิว อาร์ Code พร้อมไอ้ตรงนี้ฮะที่เป็นเอ่อพร้อมเพย์ นะแต่จริงก็ไปที่ True Money แหละ และสำคัญสุดฮะ บิตเอ่อเอ่อบิต <laughs> ขออภัย Wallet of Satoshi เออ Bitcoin Lightning Network อันบนเห็นไหมอันใหญ่ๆตอนนี้มีคนเติมเข้ามาให้ผมเรื่อยๆนะขอบคุณมากเลยนะที่คน เอ่อโอนแซดมาให้ผมนะ แล้วก็ใครที่อยากจะเทรดคริปโตอยากจะเริ่มต้นไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเริ่มใช้กระดานไหน จริงๆในกลุ่มของผมนะชื่อว่ากลุ่มราษฎรสยามเนี่ยใน Facebook เนี่ยเรามีคลิปสอนนะครับก็ให้ใช้ตัวฮะ Bybit ฮะตรงนู้นเลยคุณสามารถสแกนตรงนั้นได้แล้วคุณก็เข้าไปทดลองเองก็ได้ หรือเข้ามาในกลุ่มของผมแล้วก็เรียนรู้เองได้นะครับมีทำให้คลิปหนึ่งสอนวิธีการใช้เบื้องต้นแค่นั้นเอง นะครับสมัครได้เลย นะ โอเคยังไงก็ทดลองดูครับถือว่า เตรียมเงิน สามร้อย ห้าร้อย บาทอะไรก็ได้ฮะเพื่อเป็นการทดสอบเรียนรู้และซื้อความรู้ให้กับตัวเองแล้วก็ซื้อ Bitcoin เก็บไว้ด้วยรับรองว่าไม่มันไม่ทำให้คุณขาดทุนหรอกครับนะครับไม่ทำให้คุณเจ๊งหรอกครับนะ โอเควันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ